เอายังไงกับเขาดีอะ ถึงแม้ว่าอีริกเซนบอกว่ายังประสบความสำเร็จนักเตะคนนี้แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆที่ดูอยู่ณเวลานี้แล้วก็พวกเราเนี่ย เขาไม่ใช่คนที่ใช่ แต่สัปดาห์ที่แล้วอาร์มได้พูดไปแล้วว่าถ้าแมนยูอยากขายฮอยลุนต้องขายได้เท่าไหร่นะอาร์ม
5ป่ะหรือ5หรือ4นะที่อาร์มบอก
ลงบัญชีต้องได้40 ล้านปอนด์ขึ้นไป
ใช่ไหม
ไม่งั้นนี่ชิบหายเลยคือที่มันชิบหายเนี่ยเพราะว่าไอ้ PSR ครับ แม่งดันมามีไอ้
อืม
PSR แล้วแมนยูมันดันทะลึ่งไปซื้อมาแพงแล้วเซ็นสัญญายาว
ใช่
มันก็เลยแล้ว
ไปเห็นโมเดลทอสโบลี่เปล่า
ทำยังไงพี่
บักทอสอะนะ
ซื้อยาวไง
อ๋อเซ็นยาวเหรอ อ๋อซอยนะแต่ของฮอยลุนเนี่ยผมมองว่า
<chuckles>
มันยังมีข้อดีอยู่อย่างนึงคืออายุน้อยอายุยังไม่ได้เยอะแล้วก็
อืม
ผมว่ายังมีทีมมาพร้อมที่จะดึงตัวไปร่วมทีมในลักษณะของการแบบขอยืมอะไรแบบเนี้ย ผมว่ายืมตัวน่าจะช่วยได้ คือฮอยลุนน่ะ ผมมันไม่ค่อยเห็นด้วยตั้งแต่ซื้อมาแล้วพี่ มันแพงเกินตอนนั้นน่ะทำข่าวคือตอนช่วงตลาดซื้อขายนักเตะตอนนั้นน่ะ
ใช่
แมนยูอยากได้แฮร์รี่เคนแต่ความจริงก็คือแมนยูไม่เคยไปติดต่อซื้อเคนเลยสักครั้งนะครับในลักษณะแบบ
ถูก
มันมีความใกล้เคียงครับ
ทางการน่ะ มีแต่แบบไปถามราคาอะไรแบบเนี้ยคือแมนยูอ่ะคิดว่าเลวี่ไม่ขายซึ่งเลวี่ก็ไม่อยากขายให้แมนยูอยู่แล้ว เว้นเสียแต่ได้ค่าตัวแบบ
ถึง
100 ล้านปอนด์แบบขึ้นแบบเวอร์
เวอร์วัง
105 ใช่ไหมที่เขาขายในลีกที่เขาบอก 105
เลยอ่ะ ประมาณ 108พี่108ล้านปอนด์แล้วก็แพ็กเกจเคนเนี่ยมันแพงตรงมันมีค่าเหนื่อยด้วยเราต้องเบิ้ลค่าเหนื่อยให้เคนแบบ
อืม
300,000 อ่ะสมมุติเซ็น5ปีก็คูณไปดิ แพ็กเกจของแฮร์รี่เคนอ่ะณตอนนั้นอ่ะที่มองอ่ะมันในมุมของบอร์ดอ่ะเขาเลยรู้สึกว่ามันแพง
อืม
แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บเราไม่รู้สึกว่ามันแพงแล้วพอเราเสียไปกับเมา <laughs> ใช่ป่ะฮอยลุนเซิร์กซีอะไรแบบนี้รวมๆกันมันก็ได้เคนแล้วถูกป่ะคือถ้าเกิดมามองตอนเนี้ยมันไม่แพงแต่พอไปมองตอนนู้นเนี่ยโอ้โห
ใช่
ผมเคยแบบกดเครื่องคิดเลขเล่นๆนะแพ็กเกจเคนมันต้องรวมทั้งค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยด้วย อย่างไรก็ตาม
อืม
มันก็ต้องยอมรับว่าน่าเสียดายจริงๆที่เราไม่ได้แฮร์รี่เคนผมว่าถ้าเกิดเขาอยู่กับเราอ่ะเขาจะช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับ พอมันไม่ได้เคนปุ๊บ
อืม
เป้าหมายรองมันคือโอซิเมนโรมาโน่บอกเลยว่าแมนยูโทรไปถามดิลอเรนติสแม่งบอกผมขอ150ล้านยูโร
หนักกว่าเดิมอีก
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า มันก็จะเหลือแค่โคโลมัวนี่กับฮอยลุนสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาเลือกฮอยลุน ฮอยลุนเนี่ยทำให้ตัวเองย้ายง่ายขึ้นด้วยการย้ายมาอยู่บริษัทเอเจนซี่ของเทนฮาก มันก็เลยมี connection กันและติดต่อกันง่าย แต่ ผมมีความกังวลแต่แรกพี่ จริงๆไม่ได้มาพูดทีหลังเอาหล่อนะใครตามฟังผมมานานน่ะ
อืม
จะรู้เลยว่าผมกังวลตั้งแต่แรกเพราะฤดูกาลก่อนหน้านั้นน่ะแมนยูอ่ะดาวซันโวคือมาคัสแรชฟอร์ด แต่พอมาอีกฤดูกาลนึงอ่ะพี่ มันเสือกต้องไปเป็นคนปั้นฮอยลุนน่ะ
อืม
ซึ่งแรชฟอร์ดปกติมันเล่นฟุตบอลมันเคยปั้นใครที่ไหนอ่ะ
ก็คือมันไปได้แล้วจบไง
ใช่ป่ะ มันไปของมันได้คนเดียวมันทำอะไรของมันได้คนเดียวอ่ะถูกป่ะ ติดบ้างเกี่ยวติดวันไหนก็ติดทั้งวันวันไหนไม่ติดก็ไม่ติดทั้งวันอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่
แล้วก็มันก็เพี้ยนไปเลยมันกลายไปเป็นปีกเปิดบอลอะไรของมันผมก็เห็นแล้วผมก็อนาถนะแต่ทำไงได้ตอนนั้นน่ะกระแสโซเชียลมันแรง โชคดีปีที่ผ่านมาได้การนาโชขึ้นมาการนาโชเมนูขึ้นมามาเลยมีตัวแบบ
มาช่วยเวท
ช่วยทำให้ผลงานใช่ไหมแม็กโทมิเน่ด้วยอะไรแบบนี้ช่วยยิงประตูบูโน่แต่ฮอยลุนน่ะมันจะมีช่วงที่มันยิงรัวๆแต่ปัญหามันก็จะเหมือนกับตอนที่ย้ายมาแรกๆคือมันเจ็บฮอยลุนเจ็บไป2รอบเจ็บไปตอนย้ายมาไม่มี
อืม อืม
pre-season 1พอฟอร์มกำลังดี
เจ็บหลัง
แม่งเสือกไปเจ็บอีกเนี่ยมันก็เลยไม่มีความต่อเนื่องอ่ะ
อืม
ปีแล้วเนี่ย นอกจากค่าตัวแพงแล้วอ่ะ ลักษณะในการใช้งานก็ผิดด้วยสโมสรใหญ่แต่กลับใช้ศูนย์หน้าเด็ก ที่ยังไม่มีประสบการณ์เล่นให้กับทีมใหญ่หรือไม่ยังไม่
กดดันด้วย
พี่มันคือแมนยูมันทำอะไรผิดหลักการตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ ผมอ่ะเชื่อว่า ผมอ่ะไปนั่งดูคอมเมนต์ ช่วงเนี้ยเมื่อปีที่แล้วในเพจตัวเองอ่ะลองไป search โพสต์เก่าๆอ่ะคนละเรื่องเลยนะคือตอนนั้นอ่ะคนไปมองเรื่องปีกไม่ส่งบอลเว้ย
ครับ
ปีกไม่ส่งบอลอะไรแบบเนี้ยเพื่อนไม่จ่ายบอลให้อ่ะซึ่งบางจังหวะมันน่าเห็นใจจริงๆนะแต่เขามีปัญหาเรื่องยืนตำแหน่งอ่ะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจริงๆอันนี้เรื่องเก่าหมดเลยที่คุยกันเนี่ย
อืม
มีปัญหาเรื่องยืนตำแหน่งสัญชาตญาณอ่ะในการพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันถูกต้องไงจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งพูดไปเองเรายกอินซากี้ยก
เกิด เราคุยกันอยู่เยอะเลยแหละ
ทิชาริโต้พวกนี้ใช่ไหมอย่างง่ายๆเลยเรื่อง
อืม
อืม
พวกเนี้ย ท่านผู้ชมจำจังหวะที่บรูโน่ยิงแล้วติดเซฟลาย่าได้ป่ะลองไปสังเกตดูฮอยลุนอยู่ตรงไหน
อืม
ไม่ได้มีความใกล้เคียงบอลเลย
ใช่มันอยู่ข้างนอกเลย มันไม่ได้กระตือรือร้นที่จะแบบเข้าไปในกรอบเลยอ่ะ
อ่ะ เห็นชัดคือ
ผมเคย
จังหวะนี้ไหมอาร์มจังหวะที่ดีแคนไลท์ไปสกัดอะลูกที่เพื่อนตบมาให้อะ ถ้ามันเป็นกองหน้าจริงๆอะ มันต้องยิงเลยเว้ย
ใช่พี่ จับได้มันต้องใส่เลย
ถูกไหม อ่ะเป็นอาร์มสมมติอ่ะสมมติไอ้เบนซ์ไปทางขวาไอ้เบนซ์ตบมาอย่างนั้นอ่ะจะดึงอีกไหมอ่ะพี่ถามเพราะมึงอยู่ตรงกรอบแล้วอ่ะ
ใช่มันต้องใส่เลย พี่ ผมยิงตั้งแต่จังหวะแรกอ่ะพี่เบนชอบรู้ผมชอบยิงจังหวะแรก
อ่ะถูกไหม
เข้าไม่เข้าไม่
อืม
มันชอบตามน้ำไม่อามชอบตามน้ำ
ได้ยิง ใช่ชอบตามน้ำ
ไม่พี่ว่าดาวินที่เราว่าแย่ๆเนี่ย มันก็ยิง
มันยังพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันได้ยิงประตูแต่มันเป็นคนแบบ อาจจะแม่นเสาแม่นคานอ่ะวางเท้ายิงดีเกินไปหรือเปล่าสำหรับดาวินอ่ะมันเลยชนเสากับชนคานบ่อย
อืม เขาข้อจัด
มันแบบมันเน้นไปหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่จุดหนึ่งที่ดาวินมันทำได้ดีมากๆอ่ะคือการพาตัวเองไปอยู่ในจุดเกิดเหตุอ่ะ เราอยากให้มันอยู่ตรงเนี้ยซึ่งมันก็อยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่ของฮอยลุนน่ะ ถ้าบอลมันไม่ได้กระเด้งกระดอนมาเข้าทางตัวเอง หรือบอลมันไม่ถึงตัวจริงๆอ่ะ ได้ประตูยาก ผมบอกเลยฮอยลุนอ่ะได้ประตูยากมาก พาตัวเองไปอยู่บางทีวิ่งไป จุดเกิดเหตุอยู่เสาแรกมึงวิ่งไปเสาสองแบบเนี้ย เนี่ยผมว่า เรื่องพวกนี้แม่งแก้ยาก แก้ยากมากพี่ ผมเคยเรียนบอลกับพี่เบิร์นพี่ แล้วก็แกก็จะสอนอะเรื่องของแบบทฤษฎีพื้นฐานอะไรพวกเนี้ย จังหวะแบบนี้ถ้าเป็นพี่เบิร์นเขาบอกผมอะเขาจะบอกเลยว่าฮอยลุนไม่มีภาพในหัว ไม่มีภาพในหัวเลย จังหวะที่จะยิงอะคือปกติแล้วอะพอได้บอลเสร็จปุ๊บอะมันต้องมีก่อนที่บอลมันจะก่อนที่บอลมันจะไหลมาเข้าตีนอะ มึงต้องมีภาพในหัวแล้วว่ามึงจะทำอะไรต่อ แต่การที่ฮอยลุนจับแล้วจับไม่ดีด้วยบอลมันอยู่ระหว่างขวากับซ้ายเท้าอ่ะขวากับซ้าย จัดระเบียบร่างกายก็ไม่ดีแล้วหนึ่งสองเงยหน้าไปมองอีกแสดงว่าไม่ได้มีภาพในหัวเลย ว่าจะทำอะไรต่อถ้าเป็นกองหน้าระดับโลกอ่ะเชื่อป่ะบอลมันไหลมาเนี่ยแม่งขวดตูมตูมเดียวแล้วนะ เข้าไม่เข้าอีกเรื่องอ่ะหรืออาจ จะจับด้วยเท้าข้างที่ถนัดอ่ะก็อย่างที่บอกว่าก่อนที่บอลมันจะไหลมา มึงต้องมีภาพในหัวแล้วอ่ะมันต้องคิดเร็วทำเร็วอ่ะตรงนั้นอ่ะ แต่พอมันจับเสร็จปุ๊บบอลแม่งเสือกไปกักอยู่ตรงระหว่างเท้าซ้ายเท้าขวาแม่งก็ต้องแต่งตัวใหม่อีกแล้วก็ต้องมองข้างหน้าอีก มันก็เลยมีเวลาให้เดแคลนไลท์อ่ะเข้าเสียบสกัดซึ่งเราต้องชมไลท์ว่าเข้าบอลได้แม่นมากวิ่งมาจากข้างหลังถูกไหมแล้วแม่งเสียบแม่นมาก แต่ก็ต้องตำหนิฮอยลุนอีกว่าถ้าเป็นศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์อ่ะจังหวะแบบเนี้ยเขาอาจจะบังเหลี่ยม ฟาวเอาจุดโทษก็ได้
แตะนิดเดียวก็ฟาวล์แล้ว
แสดงว่าในหัวตอนนั้นอ่ะมันโล่งเลยหัวตอนนั้นนะพี่ผมว่ามันโล่งเลยอ่ะมันไม่มีภาพในหัวมันคิดอะไรไม่ทันเลยพอมันได้บอลเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนมันต้องมาด้นสดหน้างานเฮ้ยกูจะทำอะไรต่อวะ ทั้งที่มึงเป็นกองหน้า สิ่งพวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้กับกองหลังอ่ะหรือว่าแต่เนี่ยมันเป็นกองหน้าไง
อือฮึ ใช่
แสดงว่าตอนเนี้ยผมว่าเขาไม่เหลือความมั่นใจในตัวแล้วอ่ะ จังหวะแม่งไม่ได้เลยแล้วก็ ผมว่าตอนนี้เขายิ่งเล่นยิ่งเป็นภาระเพื่อนอ่ะซึ่งอันเนี้ยผมแบ่งเป็น2ประเด็น คือ1เห็นใจนะ เพราะว่าเขาเป็นศูนย์หน้าเด็กปีแล้วเนี่ยเขาเป็นดาวซันโวให้แมนยูยิงไป16ลูก ส่วนตัวผมถือว่า ตกใจ ผมคิดว่าเขาจะยิงได้แค่หลัก15ลูกประมาณเนี้ยแต่ยิงเกินมาลูก 10ลูกหรือ15ลูกอ่ะ
อืม
เพราะ ฝีเท้า คุณภาพของเขาอ่ะมันไม่ใช่ระดับท็อปตั้งแต่แรก ปีฤดูกาลที่ดีที่สุดของฮอยลุนน่ะคือเล่นกับแมนยูนะครับท่านผู้ชมมึงยิงเยอะสุดในอาชีพของมึงคือเล่นให้กับแมนยูนั่นแหละ
อยู่ที่อื่นไม่เคยเกิน
มันไม่ได้
10 ลูกเลย
ใช่พี่ไปเปิดดูวิกิพีเดียก็ได้เล่นให้โคเปนเฮเกนสตวมการ์ดอตาลันตายิงหลัก10ลูกเองคือมันไม่ใช่แบบตัวผลิตสกอร์เหมือนมันไม่ใช่เหมือนทรงเหมือนฮาลันน่ะ
อืม
ไม่ใช่แบบนั้น ดังนั้นเนี่ย ผมจะเห็นใจเขานะว่าเขาต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้แล้วฝีเท้าเขาไม่ถึง แล้วเขาเป็นดาวรุ่งด้วย ดาวรุ่งมันจะแบบนี้แหละ สวิงอ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ถ้าคุณไม่พิเศษจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบไมเคิลโอเว่น
อืม รูนี่พวกเนี้ยแบบ
โตอาร์ไน ลูนี่ เมสซี่ หรือแบบต่ำแบบตกต่ำมาแบบเฮียไม่น่ารอดแน่โดนคนด่าทั้งโลก แต่แบบผุดขึ้นมาเหมือนอารมณ์ดูแบบคนเล็กมาเทวดาแบบโรนัลโดอ่ะ <laughs> โด CR7 อ่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่พิเศษจริงๆอ่ะแม่งยาก ผมว่าแม่งยากมาก ดังนั้นผมมองเรื่องประเด็นเรื่องความเห็นใจนะหนึ่ง
คือ
สองทีมมาเสียหาย เพราะต้องไม่ลืมว่าเดี๋ยวยูโรปาลีกเดี๋ยวแม่งต้องใช้กันซึ่งเราเดี๋ยวจะคุยต่อใช่ไหมอีกนิดนึงเรื่องยูโรปาลีกเดี๋ยวต้องใช้ฮอยลุนอีกแล้วพี่จะทำยังไง